โอ้มามี คุณนุ่นคุณหนูจ้าหนูจ้าหรือหนูจ้า
ไม่มีแรง
โหลดสติกเกอร์แล้วค่ะ ใน IG Story มีเต็มเพลงเลยค่ะพ่ออ้าวเหรอ คุณแม่ทานข้าวเยอะๆนะคะวันนี้ดูเหนื่อยจัง
เกือบแล้ว
เกือบแล้ว
มุมสูงพระพีหล่อมาก
อัญญาชอบ
มาเยอรมันเลยค่ะน้องพี
อันนี้มันมีช่วยน้องพีขึ้นไป
มีคนบอกซื้อสติกเกอร์แล้วซื้อสติกเกอร์แล้วคุณจุธามาส่งดาวมา100ดวง คุณ หนูชนาท คุณ นุชนาท
มันต้องถีบไปข้างหน้าอย่างเดียวลูก
คุณนุชนาทบอกว่าชอบสติกเกอร์ลายเสียงทุกอันเลยครับน่ารักขอบคุณนะครับเราพยายามรวบรวมแหละจนกว่าจะมีแบบคำที่แบบว่าน่ารักน่ารักแล้วก็รวบรวมเอาคำที่คิดว่าแบบถ้าสมมุติว่าส่งไปอ่ะหรือว่าได้ยินอ่ะแล้วก็จะรู้ว่าเอ้ยเขาพูดตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถอยหลังไม่ได้จักรยาน ก็ต้อง ต้องถีบโลกไม่งั้นมันก็จะไม่ไปค่ะ ปั่นไปข้างหน้า นั่นแหละระวังข้างหน้าด้วยหนู ดูทางด้วยสิ
นี่เอาใหม่เหรอ
ก็ ดีใจที่ทุกคนชอบกันนะครับ
เอาอะไรดี
อยากให้มีสติกเกอร์พ่อๆกับหม่ามีพร้อมเด็กๆเฮ้ยก็โอเคนะ
หนูปั่นถอยหลังไม่ได้ โอ้หารูปที่ไหนอะ
ก็ต้องถ่ายไง รอไอวาอัญญาโตไหมแล้วก็เป็นสติกเกอร์ บ้านเราทั้งบ้านไปเลย
รอโต เขารอไหวไหมอีก3 ปี
อีกสักเดินได้ก็โอเคนะ เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวรอไอวาอัญญามีผมยาวๆกว่านี้หน่อยดีกว่าแล้วเรามา
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวรอดูยอดของกันนี้ก่อน
จริงด้วยยอดอาจจะแบบไม่ค่อยดีก็ได้ นี่มีคนบอกว่าอยากจะพูดแต่ไม่พูดดีกว่า
เพราะว่าการที่จะใช้สติกเกอร์แล้วมีเสียงอ่ะ
มันไม่รอแล้ว
มันจะต้องให้ทาง LINE Thailand อ่ะเป็นคนดำเนินการให้ซึ่งถ้าสมมติว่ายอดเราไม่ดี มันก็คงไม่ได้ทำสติกเกอร์มีเสียงอีก
อาจจะไม่ได้ทำใช่ คุณหน่องบอกว่าชอบคำพูดระวังรถติดนะ โอ้ยมีคนบอกว่าใช้ครบทุกคำแล้วค่ะส่งให้น้องในออฟฟิศ
ก็คือส่งไปเรื่อยเลย
นี่ คนนี้บอกว่าคำนี้ใช้กับสามีบ่อยมากค่ะถ้าใครเด็กดื้อน้องพีจะตีเลยนะ คำนี้ก็น่ารักนะแต่หาจังหวะใช้อาจจะยากหน่อย ถ้าใครเด็กดื้อน้องพีจะตีเลยนะ
น้องพี่เดี๋ยวมันมีติดกาวให้
ป้าปุ๊กกับใส่ลุงออกไปไหนออกไปซื้อของมากินครับ
ไม่ใช่ใส่ลงปะโดน
เอาป้านุช
ไม่เห็นอะไรอ่ะนอนอ่ะ
ซื้อแล้วน่ารักซื้อเพราะน่ารักมาก
ตายแล้วอ่ะ
มีคนบอกว่าชอบคำว่าก็งอนนะสิ
ตัวนี้
ชอบคำว่าอยากจะพูดแต่ไม่พูดดีกว่าแต่แอบเสียดายนั่นมีคำว่าเรียบร้อย อาจจะแบบ มาช้าไปไม่ทัน คุณณัฐธิดาส่งดาวมา 1,000 ดวงขอบคุณนะครับ เขียนว่าส่งดาวให้กับความปังของสติกเกอร์สองแสบขอบคุณมากๆนะครับ
เรา ขี่ไปก็ทำไม ไม่ปล่อยน้ำไม่ดี
ก็เอ้ยว่าอยากตามค่ะไม่ได้หรอคะ